สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ วันนี้พบกับผมนะครับ แบงค์เบต้าฟาร์มนะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้มาอัพคลิปวิดีโอลง YouTube วันนี้พามาชมกับ ตัวนี้จะเป็น Yellow Black Copper Star นะครับ สีอาจจะยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ พามาเช็คดูฟอร์มครับ ทรงสวยเลยครับ กระโดงสวยแล้วก็หางก็กางเต็มเลยครับ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เลยครับตัวนี้ น่าจะมีแววได้เป็นพ่อพันธุ์ตัวต่อไปที่ฟาร์มนะครับ อันนี้ก็เลยเอามาถ่ายให้ชมกันนะครับ ผมก็สวัสดีนะครับพี่ๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ